มาเบิ่ง เสนันเพิ่นย่างปลาข่อใหญ่ครับ เปิด โอ้ เต็มไม้เต็มมือพอแล้วเนาะ
โอเค
โอ้กำนั่นจริงๆ <laughs> ท่าเกลือ อืม โอ้โห โอ้โห อืม หลังนี้ก็ย่างบ่ครับ
ย่าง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 
ย่าง
โอบเกลือแล้วก็ไปย่างไฟ
อืม
เอาครับเอา โอเค ก็จะสุกจังหน่อย
อ๋อบ่
กินได้สบาย
อืม ม้วนนี่พ่อบ่ย่างบ่นี่
ตัวนั้นตัวหน่อยมันบ่ย่าง
อ๋อบ่
ไว้ทาพ่นซะ
ป่นบ่ <laughs> เอาไปป่นมันตัวหน่อยแล้วบ่ เดี๋ยวชมบรรยากาศครับ
เดี๋ยวบ่ได้เตรียมเอาไว้นำเนาะ
อืม บรรยากาศ วันพักผ่อนวันอาทิตย์ครับมื้อนี้
อกหักหรือเปล่าเจ้าว่าอยู่บ่เจ้า จะไปคอมเมนต์แนวนั้นได้บ่
ตลาดเพิ่นกำลังสูบอีกบ่อนึงครับกำลังเริ่มสูบใกล้สิบกแล้ว บรรยากาศ บ้านเฮา ตอนนี้อยู่พิกัดศรีเมืองใหม่ครับโน่นประทายครับ บ้านเสียจัด
มันบ่ไหวเลย กันเนี่ยก็ได้
มีการย่างปลาเผาปลากันสังสรรค์เฮฮากัน
ออกรถไม่ค่ะ คนการ
นี่คือเป็นปลา ย่างปลา ตอนเผา
ไม่เอาจานเอาอย่าง
เพิ่นเผาเกลือ <laughs> รุดจังไหม
อีกฉันจะไปนี่
เผากันยิ้มริมสาเลยครับริม ทางบ่อเลย อุ้ย ม่วนแท้ ตัวใหญ่ครับสองตัวนี้ ใส่เป็นเนื้อคู่กัน <laughs> มานำกัน
ไม่ต้อง
เขาเขาพยายามจะจะโพด แต่ว่าใส่สติ๊กเกอร์อะไร โอ้ยไม่ตอบจบกันน้อย นั่นนี่นะ
ก้มหักไปว่าไม่พอก้มคอยคอยก็เป็นยัง
หางมาโลดหางมาโลดก้มหาง
ดอก
อืม
เราไปอยากหัว
ย่างสุกเรียบร้อยแล้ว
ย่างปลาทุกแล้ว
แล้วบ่ได้ว่าจังไดเนาะ
ก็ภาพสัมภาษณ์
ครับครับ
ทุกแล้วทุกแล้ว
ครับผม
เออพ่อภาพมามาปลาเนี่ย
ปลาเนี่ยในปลามันเนี่ย
เคยก็เลยว่าเครียดกับคนนั้นเด้อ ดอก เบิ่งเขา
พอดี
อ้าวไปต่อ บ่ได้ว่า
อืม
ลอง
ถ้ามันขึ้นเฟซขึ้นหยังมันโน่นน่ะขึ้นมา
คือกันนั่นล่ะ
เป็นไล่เนาะ
มันบ่เป็นหยังแนวเด้อ
ปิ้งปลาครับ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
นั่นเป็นช่อง
ครับลูกทุ่งลูกทุ่ง
ยูทูบเพิ่นน่ะก็
อ่ะเวลาสอน
ระวังการสื่อสารคือกันนะ
เพื่อนท้องนี่บ่
อืม
ในเรื่องต้องเพิ่นนี่
ท้องเป็นตุลาเป็นมีเด้ยูทูบ
เออเป็นหลัก
เป็นไรโอ้ย
ของเพิ่น
อืม
จะกินจะง่า
เออเป็นแต่แสบแต่บัดนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเพิ่น
นี่นะครับบานๆเอาใบใหม่ปูครับโอ้ยสุดยอดเลยครับบรรยากาศครับ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
โอ
เออนี่แล้วกูระกับปากวิชาลูกเสือเคยเห็นว่าสมัย
้ อื ม
ทุ่งลูกทุ่ง ตัวนี้
อืมเอา
ตัวนี้ก็กินได้ได้ดิ ได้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 
ที่ไหนเลย
ครับ
มันสุกหรอพ่อ
ไม่ใหม่ สุกแล้วสุกแล้วเออตอนนี้กินได้ได้ดิ
สุกแล้วกินได้สบาย
เออลองเบิ่งลองเบิ่งโอ
ของแสบของแสบอ้าวโชว์โชว์โชว์
้ลูกทุ่งลูกทุ่ง
โอ้โหเอาพ่อเอาเอา
นะกินกันเด้อผู้เฝ้าอยู่นี่
อืม
ผู้บ้านมานํ
บรรยากาศเนี่ยหาวันนี้ง่ายๆครับครับอ่า
โอ้แซ่บขนาดเลยบ้านเนี่ย
แซ่บบ่พ่อ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอดเนาะ อ่ะไปยังไงครับท่านนั้นครับ
มีหลายคน โอ้
สวัสดีครับ
เขาคือว่า
ว้าว
สวัสดีสวัสดีสวัสดีอ้าวกิน
แล้วกล้องกล้องกล้องมาแล้วกล้องมาแล้ว
อ้าวว่า
กินโชว์เนี่ยกินโชว์เนี่ยโอ้
ครับครับครับ
แซ่บบ่แซ่บบ่บอกพ่อนำ เอาพอ
โอ้ยกระแสบ
<laughs> โอ
สดสด้สดสด
โอเคครับเจริญทองพิทักษ์ขอจบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับครับ